ไปพี่
แม่มพักกูไม่ยังเนี่ย
ฮะ นี่ไงเคยกินเปล่ารู้จักไหมนี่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 
S K A
ใช่สกา
อ๋อสกา
พี่เดอะสกา
สกาใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเป็นร้านหมูกระทะใช่ไหมแมม
มันเป็นร้านหมูกระทะค่ะเจ้าของร้านคือคุณบี้เดอะสกาเพิ่งจะเปิดร้านหมูกระทะมาเองพี่
เอ๊ะ ผมดูในอะไรนะเขาเรียกว่าโซเชียลเหรอเขาเพิ่งมีเออเออ
ฮะ โซเชียลโซเชียลภาษาไทยแข็งแรงหน่อย
มันเออ มันมันมีดราม่าไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เขาบอกว่าหมูที่เนี่ยเมนูหมูเอาตาย
เออ
หมูเอาตาย ราคาห้าร้อยกว่าบาทแต่ว่าสั่งมาพี่
เออ
หมูไม่กี่ชิ้นเองแบบยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มมากอ่ะ
เจ๊แหม่มเลยคาใจ
ใช่ว่า
จะมาดูเองกับตัว
ถูกมันแพงแล้วคุณขายแบบแค่นิดเดียวอะได้ไงแล้วที่ผัก มีดิน
แล้ว ผักเขาปลูกในดินไหมล่ะ
เอาแต่คุณเอาไม้คนกินคุณก็ต้องล้างให้มันสะอาดเปล่าพี่มันคือของบริโภค
บางจังหวะมันอาจจะมีติดดินนิดหน่อยก็ได
เอาถ้าคุณจะคิดจะเปิดร้านอาหารแบบนี้บริการลูกค้าเรื่องของการกินสุขภาพคุณก็ต้องเอาใจใส่ดูแลมากกว่านี้ไม่ใช่แบบว่าเพื่อหวังเอากำไร
้ เออ เออ งั้นไปเจ๊แหม่ม
พี่เขาบอกว่าใช่เมื่อกี้หนูได้ยิน
<laughs> ไปเข้าไปดูกัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่นี่ค่ะนี่อ่านออกไหม
อะไรครับคุณแหม่ม
เอส เค เอ
F K A อ๋อสกาหมูกระทะ
ใช่แล้วพี่รู้จักไหมสกาเขาดังนะพี่มันเป็นฉายาไงพี่สกานักร้องอ่ะเนี่ยเนี่ยเขาดังนะ
สกาคืออะไรคุณแหม่ม ร้านสกาที่ทางใต้นี่เหรอ
อ่ะใช่โอไม่ใช่นั่นน่ะ
อะไรสกาสกา
นี่สกาเขาเป็นนักร้องไงพี่
เอ้แต่หน้าตามันคุ้นๆนะครับคุณแหม่ม
นี่ไงนี่ไงพี่ก็รู้จักนี่นี่เนี่ยสกาหมูกระทะค่ะเพิ่งเปิดใหม่
อ๋อ บี้
ใช
เดอะส่
ถูกต้องใช่แล้ว
เดอะสกาเขามาเปิดร้านหมูกระทะเจ๊แหม่มก็เลยจัดให้
ถูก ใช่เพราะว่ามันมีกระแสดราม่าเปิดปุ๊บมีดราม่าเลยนี่ไงพี่ดูสิ
ครับ
เขาบอกเขามีเมนูกินเอาเป็นราคาสองร้อยหกสิบเก้ากินเอาตายสามร้อยหกสิบอ้าวกินเอาอยู่
อ่า กินเอาอยู่กินเอาอยู่ เออ
สามร้อยกินเอาตายห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
อันนี้แหละที่เป็นดราม่าพี่
เพราะว่า
เขาบอกว่ากินเอาตายก็นึกว่าแบบว่ากินแล้วแบบมันไม่หมดอ่ะพี่ของมันเยอะมากแต่พอมีลูกค้ามาใช้แล้วคือมันน้อยนี่แหละ
นี่นี่เนี่ย สาม อ่านี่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 เขาเรียกว่ากินเอาตาย
อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้เมนูอะไร
นี่ครับ
นี่ นี่นี่เซ็ตกินเอาตาย
นี่เลยชุดนี้แหละชุดว่ากินเอาตายพานาวา
ใช่ ใช่ ชุดนี้แหละที่เขาบอกว่ามีดราม่าแต่ว่าอันนี้
เออ
แล้ววันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไง
ใส่
วันนี้รู้สึกว่ามันเยอะไหม
มันเยอะ เยอะนะพี่เยอะนะคุณผู้ชมดูสิเยอะ
เราเราเราในรูปตรงตรงรูปไหมดูได้เขาเรียงตรงรูปไหมอ่าดู
อ่า
ไหนดูสิ
ดินี่เขาเรียงตรงรูปไหม
อ่าเบคอน
นี่เบคอนอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยเขาผิด
ซีนหมู
เออ
ข้างอ่ะต้องเบคอนฝั่งนี้
เขาเรียกว่าตรงปก
ซีนหมู
อ๋อตรง
ไม่ตรงโลกไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้กุ้ง อันนี้ปลาหมึก
คุณ
ปลาหมึกมีกี่ชิ้นมีสามชิ้นอันนี้
นี่
นับกันหนึ่งสอง
มีกี่ชิ้น มี
มีสอง
สาม
สามชิ้น
ชิ้น
หนึ่งอ่าสามโอเคครบ
อ่า
นี่ครบ
อ่า
อ่าดราม่ากินเอาตาย
นี่กินเอาตายเนี่ยอันนี้น่าจะเลิกดราม่าได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนู้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันดราม่าเขาบอกมันน้อยแต่ตอนนี้น่าจะปรับปรุงแล้วมั้งคะ
อ่า
อ่า
นี่ผัก
หากวันนี้เรามีมีขี้ดินไหมมีขี้ดินไหม
ไหน ดูนี่มีดินไหม
อ่า มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
สะอาดเปล่า
อ่ามีดินไหมอ่า
อ่า วันนี้ไม่มีนะฮะ
อันนี้อ่าอันนี้
อ่า มือคุณสะอาดหรือเปล่า
อ่ะ
ว่าไม่ค่อยสะอาดนี่แหละต้องไปล้างมือยังก็ไม่รู้เนี่ยแหละเนี่
อ่าโอเคล้างแล้ว
อ่ะ
ยไม่มีดินนะกินได้
คนสวย มาเตาอีกเตา
อ่ะ
เอาเทน้ำดิ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายของผมก่อน
ตรงนู้นเลยไม่เป็นไร
รีวิวน้ำซุปก่อนนะฮะ
เฮ้ยจะไปจะไป
โอ้ ย คุณ
นี่เราเรา
ทำเป็นปะเนี่ย
อ่ะใส่ใส่ให้ดูแล้วพี่แหม่ม
อ้าว
อ่ะใส่พี่แหม่มอ่ะเดี๋ยวผมไปรีหมูต่อ
ใส่
อ่าหมู
ใส่ผักก่อนฮะ
เดี๋ยวฉันจะใส่ผักก่อน
อ่ะอันนี้นะฮะก็อย่างตามตรงปกตามเมนูนะฮะนี่ฮะอ่ะ
ใส่กันยังไงวะ
อ่าวันนี้ผักมาผักมาอ่าแต่แม่จ๋า
อ่ะ อ่ะการนะฮะนี่พี่แหม่ม
นี่หมูอะไรคะเนี่ย
หมู หมูทองคำนะฮะ
หมูทองคำ
อ่าหมูทองคำนะฮะแล้วก็อยากจะบอกพี่ว่า
หมูทองค
ครับ
จริงๆพี่ๆเขาไปกินไปกินอ่ะไปกินที่อะไรนะไปกินพวกซูชิเอาไปคาเฟ่แล้วก็จะฉีดฉีดแล้วเขา
ำอันนี้ทองคำเปลวเหรอ อ๋อ
อ่า
อยากว่าเอออยากให้ไปเป็นเมนู mix mix
อะไรพูดก็ไม่ค่อยชัด
เมนู signature
อ๋
ไม่ไหวแล้วมั้งยูทูบ
เออ
อ
เบอร์พูดก็ไม่ชัดเนี่ยหมาล่าน่า
ก็จะมีหมูทองคำหมูมาล่านะฮะอ่า
ครับหมูอ่านี่หมูมา
กินน่ากิน
อันนี้เป็นหมูแบบเผ็ดเลยอ่าอันนี้ก็เป็นหมู
ล่า ครับ อ๋อ
อ๋อ หมูใส่งา
อ่า
อันนี้หมูเอ่อ
หมูใส่งา
หมูใส่งา
อ่าหมู
อันนี้หมูพริก
อันนี้
หมูกระเทียมพริกไทยดำ
ไทยดำ อ่าแล้วอันนี้หมูอะไรฮะ
หมูคลุกฝุ่น
หมูฝุ่นอ่
โอ
นี่ไม่
า
้
พี่เขาบอกให้ไปคลุกฝุ่นข้างนอกตรงนู้นก่อนแล้วก็มาให้พี่กิน
ไม่ใช่ครับเชิญครับเชิญใส่ได้เลยครับผมต้องบอกว่า เป็นคนที่กินข้าวเราไม่อ้วนนะฮะคือบอกสูตรกับทางเอฟ
เพราะว่าฉันหุ่นดีไง
ซี หน่อย โอ้
แม่แม่น้ำจิ้มมาแล้วแม่
ขอบคุณค่ะ
เออตายแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวกันดีกว่ามารีวิวน้ำจิ้มต่อนะฮะ
วางไว้
เอาหมูใส่เลยพี่
ไอ้แก้วแม่มไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะมาต่ออ่ะ สามสี่
กินเลยครับกินเลยกินเลย
อ่าใส่ไปเลยฮะใส่ไปเลย
คุณทำให้มันสวยๆหน่อยสิเดี๋ยวไม่มันจะสุกเหรอแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรครับ เออ
เฮ้ย
ฮะ
เออนั่นแหละฮะเออไปเลย
เออ เออ
เดี๋ยวคุณ
เออเข้าไปเออ
เออใส่ไปเลย
มันไม่สุก
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะฮะ
มันไม่มีที่ย่างอ่ะ
ครับผมครับ
เรามาชิมจิ้มครับ อ่ะ
เอากิน
แล้ว
ยังไงอ่ะคุณหิวไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าคุณหิว
คุณทำมาร้านหมูกระทะเขามันดูไม่น่ากินเลยอะแบบนี้
เออคุณหิว นำไปดูซ้อมมันนะคืออารมณ์ไม่ได้อารมณ์นี้เลยนะ
นี่คุณไปดูอันเนี้ย คุณกินนี่เนี่ยเนี่ย
ฮะ
นี่ตับ
ตับ
ตับหวานนี่นะเออ
ตับหวานนะ
ตับหวาน
เดี๋ยวก่อนนี่เราเอาไปลงเอาลงเบิร์ดจังไหน
พี่บอยทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อ่า
ไม่ได้กินจังไหนมึงเล่าหลายปลาเหนียว
คุณกินเป็นปะเนี่ยหมูกระทะกินเป็นปะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะเขาต้องใส่มันตรงนี้ก่อนพี่
แล้วมึงก็มา
โอ๊ยเหี้ยเข้าตาโอ๊ยเหี้ยเข้าตา
โอ้
พี่บอยมันเข้าตาหนูนะ
เอ้
เอาเอาเจ๊เจ๊เจ๊
ย
เดี๋ยวฉันต้องไปต้องไปแจ้งความอีกนะ
ไม่ไม่
เอาหมูเข้าตาเนี่ย
อ่ะ ไม่ใช่จริงๆอ่ะเราต้องรอให้น้ำมันสุกก่อนนะ
ถูก
แล้วเราก็ใส่หมูนะฮะ
เออ
คุณทำอย่างนี้นะฮะคุณเสียชื่อผมหมดเลยนะครับ
เออ เออเออ
เออ
แทนที่คนเขาจะมารีวิวร้านให้เขาดูดีแล้วใครจะกล้ากินเนี่ยคุณรีวิวแบบเนี้ย
รีวิวจริงๆอ่ะ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใส่ไปก่อนฮะนี่หมูมันเยอะเกิน
มันจะเอาตรงไหนมาสุก
นี่สุกแล้วเนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่คุณดูคุณทำดี
สุกแล้ว นี่นะฮะดูการสุก
คุณไม่เคยให้เกียรติร้านเขามาเนี่ยคุณทำให้ร้านเขาต้องแบบของมันน่ากินแต่ว่าคุณมาของไม่น่ากินเลย
น่ากินอยู่เนี่ยหมูเยอะๆมันดูฟูฟู
ใครเขาจะให้คุณมารีวิวดูของไม่น่ากิน
เงียบ เงียบ
มารีวิวร้านเขาแล้วของไม่น่ากินเนี่ย
พูดจะ เงียบเลยไม่ต้องพูด อ๋อเกิน
ยัง
กินจังไหนเนี่ยอ๋อ
ยังยัง กูละสงสารคนตากล้องอ่ะคงมือสั่นแล้วแหละคงแบบรู้สึกแบบน้ำลายย้อยอ่ะ นะฮะน้ำลายย้อยนะฮะ
ครับผม
เออต้องบอกว่า
รู้จักไหมคำว่าความสวยงามอ่ะ
อ่า
มันสวยอยู่แล้วครับผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอยู่แล้วฮะสำหรับหมูกระทะพี่บี้เดอะสกานะฮะหมูมารอบนี้นะฮะ
เออ แม่แล้ว
ฉันไม่อยากให้เจ้าของเขามา
คือต้องบอกว่า
เออ
ดูเลยเขาจะเสียใจว่าคุณทำแบบ
ครับ
นี่ฮะ
นี้กับเขา
อันนี้
อันนี้หมูทองคำนะฮะนี่
ทองคำ
กินเข้าไป
อ่ะยังไม่สุกครับพี่
อ่านี่หมูทองคำครับนี่หมูทองคำนี่
เออหมูทองคำ นี่ โอเค
นี่หมูทองคำนี่
นะ
นี่มี มีทองคำติดอยู่น้อยๆครับ
signature
อ่าน้อย
ผมอ่า
signature
น้อยฮะเอากินเลยครับพี่
มันไม่ร้อนปะเนี่ยน่ะไอเนี่ย
ฮะ
น้ำมาร้อนแล้วแต่ว่าเราใส่หมูเยอะไป
กระทะร้อนแล้วเหรอ
เออ
เออย้าย
ย้าย
อ๋อ
ย้ายสินค้าก่อน
เตาแล้ว
เออเขาต้องแบ่งย้ายไปตรงนู้นนะคุณดูคุณเทสิ
เออ
เออ
มัน
ทำอาหารเป็นปะเนี่ย
บรรยากาศก็จะแบบ นิดนึงนะฮะผมผมว่ามันดูถ้าจริงๆถ้าเขาแบบเอาผ้าม่านออกนะ
ใช่ใช่
เออ
ไม่เขามีฝุ่นตรงนู้นหรือเปล่ารถวิ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจิ้มก่อนเออเออ
มันสุกก่อนมันสุกก่อน
เดี๋ยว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 ชิมตอนนี้เลย
เออมันไม่สุก
อ่ะหนึ่งนั่งก่อนอ่ะนั่งก่อน
พี่บอยมันทำ
นี่ขี้ร้อนด้วยมึงอ่ะ
ใส่น้ำจิ้ม อ่า ซีฟู้ด
สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกที่สุกแล้ว
อ่ะ
อร่อย
มันสุกแล้ว
นี่วันนี้มาถึงร้านพี่บี้เดอะสกาแล้วต้องมาถามคำถาม
ครับ ครับผม
ร้านเพิ่งเปิดมามีดราม่ามาเลยเขาบอกว่าใช่
ตั้งแต่วันแรกนะครับ ครับ
เขาบอกว่าหมูอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
กินเอาตายอ่ะ
เออ
แต่ในโซเชียลลงอ่ะมันไม่ได้แบบอย่างนั้นไงคุณภาพมันน้อยแต่อันเนี้ยพอเมาเนี้ยมันแตกต่างกันมาก
<laughs> ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเป็นยังไงไหนเล่าหน่อยสิ
ครับมันมันมันมองได้หลายมุมครับหนึ่งคือวันนั้นอ่ะอ่าวันนั้นมันด้วยความ
ครับ
อืม
รีบด้วยครับผมว่ามองว่าเอ้ยปริมาณมันมันได้น้อยจริงครับอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับมันได้น้อยจริงครับ
อืม อ่า อ่าค่ะ อืม
สองคืออ่าลักษณะของของการมองครับมันอาจจะแบบเราถ้าเราไม่มีการเปรียบเทียบกับ
ค่ะ กับ
วัตถุอะไรบางอย่าง
ของบางอย่าง
อ่า
ครับผม
อ่า
มันจะเหมือนเป็นจานกลมอันเล็กๆอันหนึ่งอ่ามันก็ดู
อ่าฮะ
อ๋อ
มันดูได้น้อยครับอือฮึแต่แต่เตาเราเนี่ยถ้าเทียบกับเตาก็จะดูไม่ไม่รู้อีกแหละเพราะว่าเตาเราก็เตาใหญ่กว่าปกติด้วยครับ
อืมอืมอืม อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าฮะ
เตาใหญ่กว่าปกติใช่
ปกติใช่ครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมอยากให้มาลองกินเองมาเทียบปริมาณการกินของเราเองด้วยครับอือฮึผมปรับปรุงใหม่แล้วครับเรื่องปริมาณนี่เยอะขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
เยอะจริงๆค่ะเนี่ยคือเยอะมากแล้วเมื่อกี้ได้ลองกินนะอันนี้ต้องบอกว่าอร่อยน้ำจิ้มในที่แหม่มอ่านในคอมเมนต์นะเขาอะน้ำจิ้มอะเขายอมรับว่าอร่อยมาก
ปริมาณเยอะขึ้น ครับ อือฮึ
ครับ
ครับ
อืม
อือฮึ
แต่ว่าแค่นิดนึงคือปริมาณกับเรื่องผักที่มันมีดิน
ถ้า
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับตอนนั้นตอนนั้นต้องยอมรับว่าพลาดจริงๆครับ
อืมอืม
อ่าฮะเรื่องเรื่องดินที่มากับผักเพราะน้องวันนั้นลูกค้าเยอะแล้วก็
อ่า
เอาจริงๆนะไม่ได้มีร้านเราร้านเดียวหรอกพี่ว่าพี่
อาจจะมีหลุด อือฮึ
เราก็เป็นคนชอบกินหมูกระทะหลายร้านก็มีที่ดินเข้าใจเลยว่าบางทีเราล้างแล้วด้วยความรีบหรืออะไรบางทีลูกค้ามันเยอะอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
มันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่มันไม่ได้หมายความว่า
ครับ
โอ้โหดินแบบเยอะแบบอย่างนั้น
แต่ ครับแต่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 ต้องยอมรับว่าพลาดจริงครับแต่ตอนนี้ก็เราก็จะมีเรามี
อืม
process คิว ซี แล้ว
อ่า
เรามี process คิว
อืม
ซี มันทำให้เอ้ย การที่จะหลุดความผิดพลาดเนี่ยแทบแทบจะไม่มีแล้ว
อืม
ครับ
ใช่ บริการเป็นไงเขาบอกว่าเอาธงเนี่ยเรียกตั้งนานแล้วไม่มาเลยพนักงานเรียกเรียกเรียกไม่มา
<laughs> ตอนแรกอ่าตอนแรกต้องเข้าใจว่าคนเยอะมากคน
อืม
อืม
เยอะมากบางทีมันยังไม่ทั่วถึงครับแล้วน้องยังยังใหม่อยู่ยังไม่ลงตัวแต่ตอนนี้ลงตัวขึ้นแล้วเราเพิ่มปริมาณทีมงานขึ้น อืมครับผม
อืม ก็มันก็เป็นการที่เริ่มต้นมันก็ต้องมีตำหนิติเตียนบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาก็ปรับปรุงด้วยที่ว่าเราอ่ะมีชื่อเสียงด้วย
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าเป็นที่พูดถึง
อ่าฮะ จริงครับแต่ผมก็ยอมรับครับกับสิ่งที่เกิดแล้วเราก็คุยกันตลอดกับทีมงานว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคนคนเอาลูกค้ามีมี
อืม ค่ะ
complain เรื่องนี้เรื่องนี้เราก็เอามาดูว่าจะปรับปรุงยังไงแล้วก็พัฒนาแก้ไขปรับปรุงทุกๆคอมเมนต์ครับ
ผิดเพื่อปรับปรุงนะ
แล้วเออใช่มันสวนกระแสไหมช่วงโควิดมาเปิดทำธุรกิจแบบเนี้ย
จริงๆเท่าที่ผมสัมผัสนะตอนนี้เอ่อร้านอาหารหลายๆที่ก็ค่อนข้างกลับมาฟื้นตัวแล้วนะครับมันเป็นช่วงกำลังกลับมาฟื้นตัวแล้วผมผมมองว่าไม่ไม่ใช่การสวนแล้วครับมันเป็นช่วงที่กำลังโตไปด้วยกันแล้ว
ค่ะ อืม อืม อืม
อืมครับ
โอเค
อือฮึ
ถ้าเกิดสนใจอยากจะมาลองทานนั้นอันนี้อร่อยจริงๆค่ะน้ำจิ้มแล้วก็หมูคลุกฝุ่น
<laughs> ครับ
อ่า
เป็นสูตรของเขาเองเขาคิดเองนี่ก็คิดเองอร่อยจริงๆหมูคลุกฝุ่นได้ทานแล้ว
ใช่ครับ อือฮึ
หมูทองคำ
อ่าฮะ
หมูทองคำด้วยหมูทองคำด้วยครับ
หมูทองคำด้วยค่ะนี่เป็น signature ของร้านเขาคุณบอยสติ๊กเกอร์บอกมา
<laughs>
อ่า
ตอนนี้ยืนกินจิ้ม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 อย่างเดียวเลย
ไม่ไหวแล้วครับน้องๆ
ใช่
ไอ้
คุยไปครับผมกินแล้วครับ
บอกว่าหมูทองคำหมูทองคำนั่งตักอยู่ยังไม่เห็นสักชิ้นเลยเนี่ย
เพราะว่าเขากินหมดแล้วอืม
อ๋ออยู่ในปากผมหมดแล้วครับ
ยังไงก็ฝากร้านบี้เดอะสกาด้วยนะคะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะมีอะไรก็
ครับผมฝากด้วยครับ ครับ
หนักหนักนิดเบาหน่อยตำหนิติเตียนเบาๆนิดนึงค่ะเจ้าของร้านเขายินดีปรับปรุงด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่องของซ้อแหม่มจอมโหนด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ